ไปเบิ่งนะครับบรรยากาศการเลือกตั้ง สว ขออภัยครับ การรับสมัครเลือกตั้ง สว ที่จังหวัดสกลนครกันแน่นะครับ การรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาที่สกลนครนะครับ มื้อแรกมีผู้สนใจทยอยเข้ายื่นใบสมัครกันอย่างต่อเนื่องครับ นี่แหละครับ ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับ มื้อแรกของการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือว่า สว นะครับเนาะ ที่สกลนครนะครับ ซึ่งเปิดรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 20 ฮอด 24 พฤษภาคม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ บ่เว้นมื้อวันหยุดราชการ โดยที่ห้องประชุมชั้น 3 นะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา ที่ว่าการอำเภอเมืองสกลนคร เพราะว่ามีผู้ประสงค์นะครับ รับสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ จากหลากหลายสาขาอาชีพ ทยอยเดินทางมารับสมัครอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมความพร้อม บ่ว่าสิเป็นสถานที่ บุคลากรนะครับ ระบบการคีย์ข้อมูล และก็การจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกผู้สมัคร ซึ่งการรับสมัครก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้ครับ ผู้สมัคร สว จะต้องเตรียมหลักฐานเอกสารต่างๆ นะครับ และก็เอกสารประกอบการสมัครไปให้พร้อม ทั้งนี้ครับ กกต. ได้มีช่องทางร้องเรียนสายด่วนนะครับ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือก สว ได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับ สามารถแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการสมัครหรือว่าการเลือก สว ได้ที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดนะครับ และก็ช่องทางการติดต่อสายด่วน กกต. 1444 และก็สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ครับ
ค่ะ ก็หลากหลายช่องทางในการซอยกันเป็นหูเป็นตานะคะ